สวัสดีกันด้วยนะครับว่ากลับมาอยู่กับผมโตและนี่ก็คือรายการแปล story card ของ Touhou LostWord part ที่ 35 ครับ จริงๆ story card ที่เข้ามาในอีเวนต์ rerun รอบนี้เนี่ยมันก็ถูกแปลแล้วนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะขอเก็บเอาไว้คราวหน้าๆละกัน คือวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องแถม ซึ่งเป็นไอ้ก๊อกหนึ่งที่ผมเคยพูดถึงไปในรายการที่ยังไม่มีชื่อครับ และเรื่องแถมในวันนี้เนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับ มังกรสวรรค์เทนริว เจ้ามังกรตัวนี้เนี่ยมันถูกกล่าวถึงว่าอยู่อาศัยบนท้องฟ้า และมีเพียงการถูกกล่าวถึงเท่านั้น การถูกพูดถึงครั้งแรกเนี่ยคือในนิยายโทโครินโดตอนที่ 22 ในตอนนี้มันจะมีการ flashback กลับไปเมื่อประมาณ 4-5 ปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงที่ทำให้มาริสะเริ่มคิดค้น spell card ที่เกี่ยวกับดวงดาว และทำให้เรมุกับมาริสะเนี่ยชอบมาดูดาวตกที่ร้านโครินโด แล้วภายในร้านณตอนนั้นน่ะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าลูกโลกดารา ลูกโลกนี่เนี่ยจะมีการระบุตำแหน่งของดวงดาวต่างๆเอาไว้ด้วยวงแหวน แล้วก็ในลูกโลกนี้เนี่ยจะมีพวกชื่อของดวงดาวด้วยครับ แต่ชื่อของพวกดวงดาวหรือหมู่ดาวต่างๆเนี่ยเหมือนมันจะถูกระบุไว้แบบญี่ปุ่นโบราณ โดยจะเป็นชื่อของพวกโยไคซะส่วนใหญ่ แต่ทีนี้มันก็จะมีชื่อของหมู่ดาวมังกรสวรรค์ ริโนสุเกะเนี่ยอธิบายว่ามันในถึง7ดาวเหนือ ซึ่งคงหมายถึงมังกรสวรรค์ที่คอยจ้องมองจุดจุดหนึ่งอยู่เสมอ และพร้อมที่จะบินออกไปที่จุดจุดนั้นทุกเวลา และจุดจุดหนึ่งที่ว่าเนี่ยมันก็คือดาวเหนือนั่นเองครับ ดาวเหนือเนี่ยเป็นดาวที่ไม่เคลื่อนไหว กล่าวคือเป็นใบหน้ายามราตรีของฟูโดซอน ผู้เป็นร่างจำแลงของพระมหาไวโรจนะ ซึ่งพระมหาไวโรจนะเนี่ยก็คืออวตารของพระอาทิตย์ครับ เป็นสิ่งที่ทำให้พวกโยไคนั้นสูญสิ้นพลัง แม้แต่ในยามราตรีก็ยังกลายร่างเป็นดาวเหนือ เพื่อยับยั้งขบวนร้อยอสูรท่องราตรีของเหล่าโยไคมิให้เกิดความรุนแรงขึ้นมา มังกรสวรรค์กำลังวางแผนครอบครองทั้งสวรรค์ในยามกลางวันและสวรรค์ในยามราตรีด้วยการกินฟุโดซอน หรือก็คือดาวเหนือดวงนั้นในสักวันหนึ่ง นอกจากนี้ริโนสุเกะเนี่ยได้บอกว่า ดาวตกเนี่ยไม่ใช่ดาวแต่เป็นเกล็ดของมังกรที่ทะยานไปสู่สวรรค์ หรือก็คือเกล็ดของมังกรสวรรค์ที่หลุดร่วงลงมาแล้วส่องแสง ตามความเป็นจริงเนี่ยพวกดาวตกแล้วก็พวกดาวหางเนี่ยมันก็ไม่นับเป็นดาวอยู่แล้วใช่ไหม หรือว่าผมจำผิดวะ อ๋อจะว่าไป ไอ้ลูกโลกดาราอะไรเนี่ยรู้สึกยูคาริจะเป็นคนทำขึ้นเองด้วยนะ ใน Touhou ภาค 12.5 มันจะมี spell card level 8 ของอุซุโฮะที่ชื่อ 7 ดาวเซปเทนทริออน ซึ่งในข้อมูล spell card มันจะมีทั้งคอมเมนต์ของอายะกับฮาตาเตะ แต่ผมจะขอพูดถึงของอายะอย่างเดียวพอ อายะเนี่ยกล่าวว่า 7 ดาวเหนือ คงหมายถึงมังกรฟ้าสินะ แต่ถ้ามังกรฟ้าอาละวาดขึ้นมาจริงๆ คงไม่จบแค่ระดับนี้หรอก ว่าแต่ดาวดวงเล็กที่อยู่ด้านหลังของ7ดาวมันคืออะไรกันแน่นะ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ดาวดวงเล็กที่ว่าเนี่ยมันหมายถึงพวกห่ากระสุนเล็กๆน้อยๆที่อยู่ด้านหลังห่ากระสุน7ลูกที่เป็นรูป7ดาวเหนือหรือเปล่า แต่ในบล็อกท่านSabreเนี่ยได้เพิ่มเติมไว้ว่าเซปเทนทริออน เป็นภาษาลาตินหมายถึงทางเหนือ ชื่อ spell card ใบนี้เนี่ยมันล้อการ์ตูนเรื่องหมัดดาวเหนือ ดาวดวงเล็กเนี่ยในถึงดาวรางมรณะ ในการ์ตูนเรื่องหมัดดาวเหนือ ว่ากันว่าหากผู้ใดที่เห็นมันแสดงว่าถึงคราวตายแล้ว หมัดดาวเหนือเนี่ยมันใช่ไอ้ฤทธิ์หมัดดาวเหนือที่ มีประโยคในตำนานที่มันพูดกันว่า โอไมวะ โมชินเดรุ หรือเปล่าวะ แล้วก็ในมังงะโทโฮอิบาระคาเซน รู้สึกพวกกัปปะเนี่ยจะได้จัดทำท้องฟ้าจำลองขึ้นมา แล้วก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของเจ็ดดาวเหนือ ซึ่งเจ้ามังกรตัวนี้เนี่ยก็ถูกกล่าวถึงด้วยเช่นกันครับ โดยจะคล้ายกับที่พี่ริโนะแกเล่าเลยครับ ก็คือเจ้ามังกรตัวนี้เนี่ยมันกำลังเดินทางไปกินดาวเหนือ และหากเรื่องนั้นเนี่ยเกิดขึ้นจริง ก็จะทำให้ทั้งสวรรค์และโลกสั่นสะเทือนเลยทีเดียว คาเซนกล่าวว่ามังกรนั้นจะกลายเป็นผู้ปกครองทุกสิ่งอย่างที่อยู่ภายใต้สวรรค์ ราวกับเป็นระบำจุติมังกรสวรรค์บนท้องนภา ไหนๆก็พูดถึงมังกรแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้มีโอกาสพูดถึงอีก เพราะงั้นขอพูดถึงมังกรอีกตัว ที่ผมรู้สึกสับสนอยู่เหมือนกันว่า จะใช่ตัวเดียวกันกับเจ้ามังกรสวรรค์หรือเปล่า แต่ก็คงอาจจะไม่ใช่นะ คือในหนังสือโทโฮกุมอนชิกิ มันจะมีพูดถึงมังกรตัวหนึ่งที่เป็นเหมือนเทพแห่งเกนโซเคียว เพราะถึงแม้จะเป็นเหมือนผู้ทำลายล้าง แต่การที่ฝนตกแม่น้ำไหล ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ ก็ล้วนเป็นเพราะมีมังกรคอยช่วยเหลือ ด้วยเหตุนี้ละมั้งครับ เลยทำให้ทั้งมนุษย์โยไคและสรรพสิ่งทั้งหลายต่างก็เคารพบูชามังกร นอกจากนี้อาคิวระบุไว้ว่ามังกรไม่ได้รับผลกระทบจากมหาเขตแดนฮาคุเร เลยทำให้สามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าจะโลกภายนอก โลกวิญญาณ สวรรค์ หรือนรก พี่แกไปได้หมดครับ มังกรนั้นแทบไม่โผล่ตัวมาให้เห็นเลย เว้นแต่ในเกนโซเคียวเนี่ยจะตกอยู่ในวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ โดยปกติแล้วจะสามารถยืนยันตัวตนของมังกรได้จากสายรุ้ง และลำธารที่เกิดจากร่องรอยการเดินทางของมังกร ครั้งสุดท้ายที่มังกรปรากฏตัวเนี่ยก็คือตอนที่มหาเขตแดนฮาคุเรถูกกางขึ้น ในตอนนั้นท้องฟ้ามืดครึ้ม ฟ้าร้องดังสนั่น พายุฝนปกคลุมเกนโซเคียว จนแทบจะจมน้ำกันเลยทีเดียว แม้เวลาในกลางวัน แสงแดดก็ไม่อาจสาดส่องมาถึงพื้นได้ ไม่แน่ใจว่าพี่มังกรตัวนี้เนี่ยแกโกรธที่จะผนึกเกนโซเคียวไว้ในมหาเขตแดนหรืออย่างไรเหมือนกัน แต่เขาว่ากันว่า เหล่านักปราชญ์โยไคหรือเหล่านักปราชญ์แห่งเกนโซเคียวเนี่ย ถึงกับต้องเอาตัวเองเป็นเดิมพันและสาบานต่อมังกรว่า พวกเขาจะปกป้องรักษาความสงบสุขของเกนโซเคียวไปตลอดกาลด้วยเหตุนี้เนี่ย น้ำที่เคยท่วมสูงก็ลดลง ท้องฟ้าที่มืดครึ้มก็แยกย้ายหายไป แล้วแสงสว่างก็กลับคืนมาอีกครั้ง นับแต่นั้นก็ได้มีการสร้างรูปปั้นหินมังกรขึ้นที่ใจกลางหมู่บ้านมนุษย์ เพื่อเคารพบูชา และจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังถูกบูชาอยู่ อาคิวได้เขียนบอกไว้ด้วยครับ ว่าคนที่สร้างรูปปั้นนี้ขึ้นมาก็คือกัปปะ เพราะตาของรูปปั้นหินมังกรตัวนี้เนี่ยมันจะมีความพิเศษอยู่ คือมันจะเปลี่ยนสีไปตามสภาพอากาศของแต่ละวันได้ เช่นตาสีขาว หมายถึงอากาศแจ่มใส ถ้าตาสีฟ้าหมายถึงฝนจะตก ถ้าตาสีเทาหมายถึงท้องฟ้ามืดครึ้ม แล้วถ้าเป็นตาสีแดงเนี่ย อันนี้ต้องระมัดระวัง เพราะมันมักจะเกิดสิ่งที่คาดคะเนไม่ได้ ซึ่งส่วนใหญ่ในกรณีนี้ ก็มักจะเกิดจากการที่ใครบางคนก่อเหตุวิปลาสขึ้นในเกนโซเคียว ในมังงะโทโฮซุซึนาอัน อาคิวจะบอกด้วยครับว่าถ้าตาของรูปปั้นหินมังกรเป็นสีม่วง จะหมายถึงมีพายุไต้ฝุ่นเข้า ส่วนที่กัปปะได้แอบติดตั้งเครื่องพยากรณ์เอาไว้แบบนี้ ก็คงเพราะว่ากัปปะเนี่ยคิดว่า ถ้ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ก็คงไม่มีมนุษย์หน้าไหนมาบูชาหรอก แถมไอ้เครื่องพยากรณ์อากาศเนี่ย มันก็แม่นยำถึง 70% เชียวละ ก็น่าจะด้วยมังกรที่พูดถึงในช่วงหลังนี่แหละครับทำให้มันเลยมีคนคิดทฤษฎีว่าเทพในศาลเจ้าฮาคุเรเนี่ยจะเป็นเทพมังกรหรือเปล่า และที่น่าสนใจเลยคือ มันต้องเกิดเหตุวิปลาสที่ใหญ่ระดับไหนกันเชียว เจ้ามังกรที่เป็นเทพแห่งเกนโซเคียวนี้ถึงจะโผล่มา ก็ประมาณนี้แหละครับ เรื่องแถม ไอ้ก๊อกหนึ่งที่ผมเหลือเอาไว้นะ โอเค เอาเป็นว่าเราไปเข้าเนื้อหาหลักกันเลยดีกว่า story card ของเราในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า The Lunar War สงครามจันทรา ก็เป็น story card ระดับ 5 ดาวนะครับ ที่จะบวกในเรื่องของป้องกันหยาง แล้วก็ป้องกันหยินนะ passive เนี่ยบอกว่าเมื่อ spell card ถูกใช้งาน ค่าความแม่นยำของตัวเองเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 3 ขั้นเป็นเวลา 2 turn แล้วก็จะมีอีก 2 อย่างนะครับ ก็คือเมื่อ spell card ถูกใช้งาน ค่าโฟกัสของตัวเองเนี่ยจะลดลง 2 ขั้นเป็นเวลา 2 turn แล้วก็อันสุดท้ายเมื่อ spell card ถูกใช้งาน damage จากชาวจันทราจะลดลง 30% เป็นเวลา 3 turn ก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า story card ใบนี้เนี่ยมันมีบางส่วนที่เป็นเนื้อเรื่องในมังงะ Touhou Bougetsushou นะ ก็ มันอาจจะค่อนข้าง spoil เหมือนกันนะ ยังไงถ้าใครไม่อยากฟัง spoil ก็ลองไปหาอ่านดูก่อนก็ได้นะครับผม เพราะว่าผมเองก็กะว่าจะ เพิ่มเติมให้แบบค่อนข้างจัดเต็มอยู่เหมือนกัน แต่อาจจะงงๆหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันที่ข้อมูลที่1เลยดีกว่า ยาคุโมะยูคาริ โยไคผู้ควบคุมเขตแดน เธอใช้ช่องว่างนี้ในการโผล่ไปทั่วเกนโซเคียว แล้วก็ทิ้งหนีเรมุให้ตกอยู่กับปัญหา ก่อนที่จะหายไปอย่างไร้ร่องรอย เธอเป็นคนแรกที่สังเกตเห็นซิลคริสตัล ด้วยรอยยิ้ม เธอบอกว่าที่เธอยิ้มนั้นก็เพราะเธอรักเกนโซเคียวยิ่งกว่าใครอื่น แหมจะไม่รักได้ยังไงกันล่ะ ก็ น่าจะเรียกได้ว่าเป็นเหมือนแบบคนสร้างขึ้นมาเองด้วยซ้ำอะ เกนโซเคียวที่เราเห็นทุกวันนี้ก็น่าจะเกิดขึ้นมาจากตัวของยูคาริเนี่ยแหละ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ ข้อมูลที่2ครับ พระจันทร์เต็มดวงคือปรปักษ์ ในอีกความหมายหนึ่งก็คือ มันเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ตรงกันข้ามกับพระอาทิตย์ เมื่อมองจากพื้นพิภพ เมื่อไม่ใช่จันทรคราส มันจะได้รับแสงจากพระอาทิตย์ เพื่อส่องแสงสว่างไสวเป็นวงกลม พระจันทร์เต็มดวงเนี่ยจะสว่างกว่าดาวศุกร์ถึง 1,900 เท่า เมื่อมันสว่างมากที่สุด เมื่อนานมาแล้วรูปลักษณ์ที่อยู่บนพื้นผิวของดวงจันทร์ถูกมองว่าคล้ายกับกระต่าย อย่างไรก็ดี มันยังถูกบอกว่าเหมือนกับสิ่งอื่นๆด้วย ดวงตาของมนุษย์ช่างน่าสนใจเสียจริง แล้วทำไมไอ้ประโยคสุดท้ายเนี่ยมันถึงมาสนใจไอ้เรื่องดวงตาของคนได้ล่ะเนี่ย ความยากลำบากในการอ่านสคริปต์ที่เขียนลงในกระดาษเนี่ย ก็คือ ผมชักจะอ่านลายมือตัวเองไม่ค่อยออกแล้วนะฮะ <laughs> โอเคก็เป็นว่าข้อมูลที่3ครับ นี่เป็นเรื่องราวเมื่อประมาณ 1,000 ปีก่อน ยูคาริได้ควบคุมเขตแดนระหว่างความเป็นจริงกับมายา จากนั้นก็กระโดดเข้าไปในเงาสะท้อนของดวงจันทร์ที่อยู่ในทะเลสาบ ภาพสะท้อนนั้นได้นำไปสู่ดวงจันทร์ ซึ่งถือเป็นการบุกรุกของเธอ เธอได้นำโยไคทะนงตนมากมายไปด้วย แต่พวกเขาทั้งหมดก็ถูกจัดการด้วยอาวุธที่ทันสมัยของชาวจันทรา ตั้งแต่นั้นโยคาริก็ระมัดระวังการปฏิบัติตัว ของเธอเองมากขึ้น เรมุและพวกพ้องของเธอได้สร้างจรวดที่ถูกปกป้องโดยสามเทพสุมิโยชิ ซึ่งเธอได้ก่อให้เกิดสงครามจันทราครั้งที่2 ไอ้จรวดที่ว่าก็ถูกสร้างขึ้นโดยเรมิเลียนั่นเองนะครับผม แล้วกว่าจะสร้างได้ก็รู้สึกจะใช้เวลาอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าถ้ามี โอกาสเดี๋ยวจะพยายามรวบรวมข้อมูลมา เล่าให้ฟังแล้วกัน ส่วนสามเทพซุมิโยชิหรือในภาษาญี่ปุ่น ซุมิโยชิซันจินเป็นชื่อของเทพชินโต3องค์ได้แก่ โซโคซุสึโนะโอโนะมิโคโตะ นาคาซุสึโนะโอโนะมิโคโตะ แล้วก็ อุวะซุสึโนะ โอโนะมิโคโตะ เทพทั้ง3องค์เนี่ยถูกระบุในโคจิคิแล้วก็นิฮงโชกิว่าเป็นเทพที่เกิดขึ้นในตอนที่อิซานางิได้ชำระล้างตัวเองหลังจากกลับมาจากโยมิ ซึ่งซุมิโยชิซันจินเนี่ยถือเป็นเทพแห่งทะเล และการเดินเรือ และบางครั้งก็ถูกเรียกว่าซุมิโยชิไดจิน ทั้งยังมีศาลเจ้าที่นับถือเทพ3องค์นี้อย่างมหาศาลเจ้าซุมิโยชิ ที่สาขาหลักของศาลเจ้านี้จะตั้งอยู่ในจังหวัดโอซาก้าของญี่ปุ่น อ๋อ ก็เลยเอาเทพ3องค์นี้เนี่ยมาปกป้องจรวดที่จะพาขึ้นไปดวงจันทร์งั้นสินะ แล้วแบบนั้นมันเรียกการเดินเรือได้ด้วยเหรอวะเนี่ย แต่จะว่าไปตอนจรวดร่วงก็ร่วงในทะเลของดวงจันทร์นะ ข้อมูลที่4ครับ หลังจากได้รับจดหมายจากเอริน โทโยฮิเมะโยริฮิเมะและเรเซน ได้บีบบังคับให้พวกผู้บุกรุก ที่มีทั้งเรมุและยูคาริต้องทำตาม ในระหว่างนั้นยูยุโกะที่ได้ตอบรับคำขอของยูคาริก็ได้แอบลอบเข้าไปในนครจันทราได้สำเร็จพร้อมกับโยมุ พวกเขาได้เล่าโบราณพันปีกลับมา และปล่อยให้โทโยฮิเมะและโยริฮิเมะ พูดอะไรไม่ออกกันเลยทีเดียว คือตามมังงะเนี่ยตามที่ผมเข้าใจนะ เหมือนเรเซนที่ตอนนั้นยังไม่ชื่อเรเซนเนี่ยจะขับยานบินมาตกในเกนโซเคียวแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากเรมุก่อนที่ไอกระต่ายจันทรานี่เนี่ยจะหนีไปในป่าไผ่หลงทางแล้วก็ไปเจอกับเอรินครับ ซึ่งถ้าจะไม่ผิดเอรินเนี่ยจะเอาจดหมายฝากเรเซนให้เรเซนเนี่ยกลับเอาไปให้ลูกศิษย์ทั้งสองคนของเธอ ในจดหมายเนี่ยก็ประมาณว่าจะมีคนบุกดวงจันทร์อะไรทำนองนั้นมั้งเลยทำให้สองพี่น้องวัทัสกิเนี่ยน่าจะเตรียมตัวพร้อมเอาไว้อยู่แล้ว พอถึงเวลาจริงโยริฮิเมะเนี่ยก็นำกองกำลังกระต่ายจันทราไปปะทะกับพวกเรมุ ส่วนโทโยฮิเมะก็ไปจับยูคาริมัดไว้ที่พื้นพิภพ จนเหมือนกับทั้งฝั่งเรมุกับฝั่งยูคาริเนี่ยจะเสียท่า แต่มันดันเหมือนจะเข้าทางแผนของยูคาริ แบบเป็นแผนซ้อนแผนเลยอะ เลยทำให้ยูยูโกะกับโยมุไปขโมยเหล้าออกมาได้ ตอนอ่านตอนแรกอะ ผมก็คิดว่ามันจะเป็นแบบเรื่องราวใหญ่โตนะไอ้มังงะภาคเนี้ยแต่พออ่านจบก็คือแบบ เพื่อเล่าเฉยๆเหรอวะ แต่คือจริงๆยูคาริเนี่ยบอกให้ยูยูโกะขโมยของล้ำค่ากลับมาครับ ซึ่งไอ้ที่มีให้ขโมยเนี่ยก็มีทั้งพวกดาบแล้วก็อัญมณี แต่ยูยูโกะเนี่ยก็อารมณ์แบบว่า ถ้าขโมยของ ที่อีกฝ่ายเนี่ยไม่สามารถมาเอาคืนกลับไปได้ มันน่าจะแบบสะใจมากกว่าอะไรทำนองนั้นมั้ง มาที่ข้อมูลสุดท้ายครับ ข้อมูลที่5หากสงครามจันทราครั้งที่2ไม่ได้จบลงโดยไร้ซึ่งการนองเลือด หากยักษ์สุดแกร่งและเหล่าผองเพื่อนของยูคาริ ยูยูโกะและโอคินะ ถูกนำไปร่วมวงสงครามจันทราครั้งที่1ด้วยแล้วก็ เรื่องราวนั้นก็คงจะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง มันไม่ง่ายเลยล่ะ ที่จะเดาผลของสงครามจันทราครั้งที่3หากมันได้เกิดขึ้น ผมว่าที่สงครามจันทราครั้งที่2จบลงโดยไม่มีการนองเลือดเนี่ยก็คงเพราะมาริสะเนี่ยไปขอให้โยริฮิเมะมาสู้กับพวกนางภายใต้กฎ spell card ด้วยแหละ เพราะถ้าไม่สู้กันภายใต้กฎ spell card เนี่ยผมว่ามีเละกว่านี้ไงแต่ก็นั่นแหละครับถึงจะสู้กันภายใต้กฎ spell card ที่พวกตัวเองน่าจะถนัด แต่สุดท้ายไอ้4ตัวที่ขึ้นไปบุกดวงจันทร์ด้วยจรวดก็แพ้โยริฮิเมะอยู่ดี ถึงจะไปติดติดขัดกับเรมุอยู่ก็เหอะ มันติดติดขัดขัดจริงๆนะเว้ยไม่ใช่ว่าผมอวยเรมุผมก็เลยบอกว่าโยริฮิเมะเนี่ย ต่อสู้กับเรมุแล้วติดติดขัดขัด แล้วก็ผมถึงคิดไงว่าโยริฮิเมะเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครของ Touhou ที่โหดเอาเรื่องเลยล่ะครับ เสียอย่างเดียวเลยคือพวกชาวจันทราเนี่ยมีจุดอ่อนคือ เรื่องความมลทินเนี่ยแหละ ซึ่งสาเหตุที่โยริฮิเมะไม่ฆ่าพวกเรมุแถมยังปล่อยตัวพวกนางกลับมายังเกนโซเคียวเนี่ยก็คงเพราะความตายเนี่ยก็นับว่าเป็นสิ่งมลทินสำหรับชาวจันทราเหมือนกัน การจะฆ่าใครบนดวงจันทร์เนี่ยก็เลยเป็นเรื่องที่ไม่ควร แต่ก็เหมือนเรมุน่าจะถูกจับไปแบบสอบสวนอยู่มั้งอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะตามที่ผมอ่านมาผมอ่านไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ เพราะขนาดเป็นภาษาไทยผมยังอ่านไม่แตกเลยอะบางที ก็ผู้วาด story card ใบนี้เนี่ยมีชื่อว่า ซุเมรางิ นี่ก็เป็น จะเรียกว่าไงดีวะ แก๊งพวกพ้องของ ยูคาริเหรอวะ อันนี้น่าจะมาบุกดวงจันทร์กันเหรอ แต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าไอ้สงครามจันทราครั้งแรกเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงคือแบบว่าข้อมูลมันไม่ค่อยได้บอกอะไรอะนอกจากแบบว่าบุกไปแล้วก็แพ้ให้พวกชาวจันทราแค่นั้น แต่ในรูปเนี่ยก็ ไอ้พวกเงาดำๆเนี่ยก็จะมีทั้ง ยูกิซุยกะโอคินะแล้วก็คาเซนด้วยนะ ส่วนที่เราเห็นชัดๆก็จะมียูคาริกับ ยูยูโกะเนี่ยแหละ โอ้แล้วก็เหมือนตรงไอ้พื้นที่เป็นดวงจันทร์ตรงเนี้ยเห็นไหมไอ้ตรงที่อยู่ด้านล่างพวกตัวละครเนี่ยเหมือนมันจะเป็น ทะเลด้วยวะ <laughs> จริงๆผม เหมือนไปอ่านเจอเมื่อไม่นานมาเนี้ยเหมือนเขาจะบอกกันว่า จริงๆที่ ดวงจันทร์เนี่ยมันก็มีทะเลนะครับแต่ว่าทะเลในที่นี้มันไม่ได้เป็นทะเลที่มีน้ำอ่ะมันเหมือนจะเป็นพวกแบบแอ่งอุกกาบาตอะไรพวกนั้นมั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิด แล้วเหมือนแบบคนสมัยก่อนเขาจะเชื่อกันว่าไอ้พวกนี้มันน่าจะเป็นน้ำทะเลหรือยังไงนี่แหละ เขาก็เลย เรียกเป็นทะเลมาจนถึงปัจจุบันนะ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะคลิปนี้ ถ้ามีอะไรผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่า story card ใบต่อไปเนี่ยจะเป็นใบไหนก็ สามารถติดตามได้โดยการ กดปุ่ม Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับให้มันแจ้งเตือนว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว แล้วถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ แล้ว ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย